รีวิวห้องพักออสเตรียในราคา 25 ยูโร หรือ 900 บาทค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวแขให้ดูชัดๆเลยนะ นี่นะคะ วันนี้แขมาพักที่ a&o Hostel ค่ะทุกคน นี่ดู นี่ดู นี่จะเป็นห้องที่มีทั้งหมด 6 เตียงนะคะ เขาเรียกว่าเป็น dorm นะ เป็นห้องพักที่เป็น dorm นี่ก็ 6 เตียงนี่นะ แล้วก็เป็นเตียงคู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งแขจะบอกว่าห้องมันสะอาดมาก น่ารักมาก สิ่งที่ในโฮสเทลส่วนมากที่เขาจะมีให้นะคะ เขาจะมีล็อกเกอร์ ถ้าใครที่มาพักโฮสเทลอะแขแนะนำให้เตรียมกุญแจมาด้วย เพราะเขาจะไม่มีกุญแจให้แบบนี้นะคะ อันนี้กระเป๋าแขอยู่นี่นะ นี่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศในห้อง แขจะบอกว่า A&O เนี่ยเป็นโฮสเทลที่แบบว่าสะอาดดีแล้วก็ห้องกว้างมาก ดูดิทุกคน นี่ห้องกว้างมากเลยนะ มีแค่หกเตียงนะ แต่ห้องกว้างมาก แล้วสิ่งที่แขชอบมากที่สุดคือ เขาจะมีห้องน้ำแยกค่ะ เป็นห้องอาบน้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแขเปิดไฟให้ดู เนี่ยมีเป็นห้องอาบน้ำให้ มันจะได้ไม่เสียเวลานะ หกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ห้องสะอาดมาก แล้วนี่ก็จะเป็นมีไดร์มีอะไรให้ด้วย ก็คือมีแบบแชมพูให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ สะอาดมาก ส่วนอีกห้องนึงก็คือจะเป็นห้องทำธุระนะคะ นี่คือสะอาดมาก กระจกก็คือใสเป๊ะมากทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวแต่ว่าเรามาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรายังไม่อยากจ่ายค่าห้องที่มันหลักแบบ 2-3 พัน 4,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แขแนะนำให้มาพักที่นี่เลยคือ A&O ดูบรรยากาศ ที่นี่นะคะ อยู่ห่างจากสถานีรถไฟนะคะ ของเวียนนาแค่ 5 นาที เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงเลย คือง่ายมาก เดี๋ยวแขจะรีวิวให้ดูนะว่าแบบมันมาง่ายขนาดไหนนะคะ นี่เป็นอีกห้องพักหนึ่งที่แขแนะนำเลยว่าต้องมาค่ะทุกคน มันดีมาก ไปละ เดี๋ยวแขพาทุกคนไปเที่ยวเวียนนาดีกว่า